สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธฟอร์ดภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 ปีนี้ Ford ได้ยกระดับความสำเร็จด้วยการเปิดตัว Ford Ranger พร้อมชุดแต่ง MS-RT สุดยอดรถกระบะสไตล์เรซซิ่ง โดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างผู้จำหน่าย Ford RMA พันธมิตรผู้ดัดแปลงรถยนต์ที่ได้รับการรับรอง Qualified Vehicle Modifier หรือ QVM จาก Ford เพื่อนำเสนอทางเลือกที่แตกต่างให้กับลูกค้าชาวไทย รถ Ford Ranger พร้อมชุดแต่ง MS-RT รถดัดแปลงพิเศษที่โดดเด่นด้วยชุดแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความร่วมมือระหว่าง Ford สำนักแต่ง MSRT และ M Sport พันธมิตรด้านมอเตอร์สปอร์ตที่ทำงานร่วมกับ Ford ในยุโรปมายาวนาน Ford เชื่อว่ารถรุ่นนี้จะเป็นทางเลือกที่ลงตัวสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบความสำเร็จ และต้องการความโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยเราจะเริ่มวางจำหน่ายในราคา 1,749,000 บาท ผ่านผู้จำหน่าย Ford Ranger MS-RT และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา คือรถ Ford Ranger XLS ใหม่ รุ่นปี 2024 ที่มาต่อยอดความสำเร็จในตลาดรถกระบะยกสูง ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ Ford มีความเชี่ยวชาญ โดยรถรุ่นนี้มีราคาพิเศษในช่วงเปิดตัวเพียง 799,000 บาท นอกจากนี้ในงาน Motor Expo เรามีข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณลูกค้า โดยมีส่วนลดราคาพิเศษมากมาย อาทิ Ford Ranger Wildtrak 2.0 ลิตร ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัติ ราคาพิเศษเพียง 999,000 บาท Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร เทอร์โบคู่ในราคา 1,699,000 บาท และ Ford Everest Trend ในราคา 1,249,000 บาท พร้อมกันนี้เรามีข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ และฟรีประกันภัยชั้น 1 Ford Ensure สำหรับรถยนต์หลายรุ่น เช่น ดอกเบี้ย 0%สำหรับ Ford Ranger Wildtrak V6 และ Ford Ranger Sport ดอกเบี้ย 0.99 สำหรับ Ford Ranger Stormtrak และ Ford Everest Titanium Plus Ford Everest Sport Adventure Pack รับดอกเบี้ย 0.99 พร้อมชุดแต่งราคาพิเศษเพียง 9,900 บาท ดอกเบี้ย 1.99%สำหรับ Ford Everest Platinum ที่สำคัญนะครับ รถ Ford ทุกรุ่นมาพร้อมโปรแกรม Ford Care ซึ่งให้การรับประกันจากโรงงานนานถึง 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร และพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองรถ Ford รุ่นใดก็ได้ภายในงาน รับฟรีกระเป๋าเดินทางดีไซน์หรูมูลค่า 3,900 บาทอีกด้วย นอกจากนี้ Ford ยังคงพร้อมมอบบริการหลังการขาย ภายใต้กลยุทธ์สะดวกมั่นใจประทับใจ ที่ดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัว ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 41 และที่ผู้จำหน่าย Ford ทั่วประเทศ ตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงานครับ
และฝากกดติดตามทุกช่องทางของคาวาอี้ด้วยนะคะ ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย และก็
TikTok ด้วยนะคะ
จาก
คาวาอี้ค่ะ
เรื่องรถที่ผู้หญิงเขาอยากรู้
เย้